ดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาตั้ง mark มีโอกันนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับสำหรับคนที่เก่งแล้วก็ก็น่าจะรู้แล้วนะครับ ไอ้นี่สำหรับมือใหม่ cam นะครับ ดู cam นะครับ cam ต้องสามารถ ให้ตัวได้นะครับ แบบนี้ เวลาลูกสูบเลื่อนลง ไอเสียเปิดนะครับ ไม่ใช่ ไอดีเปิดนะครับสำหรับมือใหม่ ชอบตั้งลูกสูบเลื่อนลง ไอดีเปิดนะครับ ไม่ทำให้รถติดได้นะครับ แบบนั้น ก็เดี๋ยวเราไปตั้ง mark กันเลยครับ ก็หลังจากที่เราตั้ง mark เสร็จนะครับ ก็ mark ตรงนี้ ก็จะตรงกับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งจานไฟ ฝั่งจานไฟก็จะประมาณนี้นะครับ ฝั่งจานไฟ ก็จะหลังตัวเฮดนะครับของมีโอ ไปเดี๋ยวเราไปติดเครื่องกันเลยครับผม ก็หลังจากที่เราสตาร์ท แล้วนะครับ เสียงก็ดีมากเลยครับ เสียงเครื่องเงียบมากเลย